นะครับมาดูในตารางที่สองครับจากตารางแจกแจงความถี่อันนี้นะครับแสดงจำนวนลูกจ้าง นะครับจำนวนลูกจ้างที่ได้รับค่าจ้าง รายวัน เป็นค่าต่างๆนะ คนเอ่อ คนที่ได้รับค่าจ้างวันละหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเนี่ยมีอยู่ยี่สิบสองคน คนที่ได้รับหนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทมีอยู่สิบหกคนเนี่ยก็เป็นไปตามนี้นะไม่ต้องอ่านให้ฟังทุกบรรทัด เห็นกันอยู่แล้ว เด็กๆครับในตารางเนี้ยมันจะมีชั้นเนี้ยที่ดูจะแปลกกว่าชั้นอื่นใช่ป่ะ ชั้นอื่นนั้นเนี่ย มี ขีดจำกัดล่าง มีขีดจำกัดบน โอเคไหม นั่นก็แปลว่าเดี๋ยวเด็กๆก็หาขอบล่างได้หาขอบบนได้ใช่ป่ะ แต่เด็กๆดูชั้นนี้ดิ ตั้งแต่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบขึ้นไป มันแปลว่าถ้าเรามาเขียนมันก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึง อ้าวถึงไหนแล้วเนี่ย ถึงไหนก็ได้ใช่ไหมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบขึ้นไปถึง ถึงบอกว่าได้รับค่าจ้างวันละเป็นล้านก็ได้อะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบขึ้นไป อันตรภาคชั้นแบบนี้เรียกอันตรภาคชั้นแบบเปิด นะครับ พวกนี้เป็นอันตรภาคชั้นแบบปิด แต่มีชั้นเนี้ยที่เป็นอันตรภาคชั้นแบบเปิด ถ้าแบบปิดก็คือต้องมีทั้งขีดจำกัดบนมีทั้งขีดจำกัดล่าง นะ ถ้าอย่างนั้นมันก็จะไปหาขอบบนได้หาขอบล่างได้ นะครับ แต่อย่างเจ้าชั้นเนี้ยมันมีแต่ ขีดจำกัดล่างแต่ขีดจำกัดบนมันไม่มี ดูออกปะ ชั้นเนี้ยมันไม่มีขีดจำกัดบน ไม่มีขีดจำกัดบน มันจึงไม่มีขอบบนไปด้วย นะเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยจะเรียกว่าอันตรภาคชั้นแบบเปิด นะครับ นะ บางข้ออาจจะไปเจอว่าไม่มีไม่มีขีดจำกัดล่างก็ได้ มีแต่ขีดจำกัดบนนะนะถ้ามีไม่ครบอ่ะ ต้องมีครบทั้งสองอันต้องมีทั้งขีดจำกัดบนต้องมีทั้งขีดจำกัดล่างถึงจะเรียกว่าอันตรภาคชั้นแบบปิด นะแต่ถ้าเกิดขาดไปอันใดอันหนึ่งก็เรียกอันตรภาคชั้นแบบเปิดละ นะครับ ซึ่งพวกนี้มันจะไปมีผลต่อการคำนวณค่าเฉลี่ย นะจะไปมีผลต่อการคำนวณค่าเฉลี่ยเพราะว่ามันจะหาจุดกึ่งกลางชั้นไม่ได้ พอหาจุดกึ่งกลางชั้นไม่ได้ก็ก็เป็นผลทำให้คำนวณค่าเฉลี่ยไม่ได้ อ่ะโอเค ถ้าเกิดเราเอาตารางเนี้ย มาเตรียมทำข้อมูล เราก็ต้องเปลี่ยนจากช่วงคะแนนหลอก คือขีดจำกัดบนขีดจำกัดล่าง ให้กลายเป็นช่วงคะแนนจริงคือ ขอบบนกับขอบล่างโอเคไหมครับ นะขอบล่างขอบบนอ่ะ โอเค อย่างอันนี้ครับ ลองนึกดูว่ามันต่อกันตรงไหนครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ากับหนึ่งร้อยสามสิบมันจะต่อกันตรง กึ่งกลางระหว่างหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ากับหนึ่งร้อยสามสิบก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดห้า ใช่ป่ะ ดังนั้น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดห้า จะเป็นขอบบนของชั้นที่หนึ่ง แต่เป็นขอบล่างของชั้นที่สอง นะครับ ที่เหลือเด็กๆก็ดูเอาได้อ๋อนี่มันห่างกันทีละสิบ เนี่ยดูจากขอบแล้วเออดูจากขีดจำกัดแล้วเนี่ยมันห่างกันทีละสิบ เนี่ยมันห่างกันทีละสิบ งั้นตอนเด็กๆได้ตรงนี้มาปุ๊บก็จับบวกสิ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 บ ไปเรื่อยโอเคป่ะ ตรงนี้ บวกสิบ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  ในขณะที่ตรงนี้ต้องย้อนกลับมาลบออกสิบถึงจะมาได้ค่านี้ สับสนไหม เอาละเดี๋ยวมันต้องแก้ไขนิดหน่อยนะครับ บวกเพลินไปหน่อย <laughs> โอเคหลังจากที่เด็กได้ตรงนี้ใช่ไหมครับตรงนี้เด็กๆก็บวกสิบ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 ไล่มาเรื่อยๆโอเคนะ ขณะที่ตรงนี้ บวกสิบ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 แต่ สำหรับอันนี้เด็กๆต้องเอา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดห้า ลบออกสิบถึงจะมาได้ค่านี้ใช่ปะ ไม่งงนะ แต่ตรงนี้ครับ อันเนี้ย ตั้งแต่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบขึ้นไปแสดงว่าขอบล่างอ่ะมันมีครับ ขีดจำกัดล่างมันก็มี ขีดจำกัดล่างของมันอ่ะคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยขีดจำกัดล่าง ขีดจำกัดล่างของมันอ่ะมี อ่ามันทำให้มันมีขอบล่างด้วยอันนี้คือขอบล่าง แต่เนื่องจากว่ามันบอกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบขึ้นไปก็แปลว่าไปถึงไหนก็ได้ใช่ไหมอ่ะ ในทางทฤษฎีแล้วไปถึงไหนก็ได้ใช่ไหมจะไปแบบวันหนึ่งได้รายได้วันละเป็นล้านก็ได้ เออมันก็เลยทำให้มันไม่มีขีดจำกัดบนครับพอมันไม่มีขีดจำกัดบนเนี่ย มันไม่มีขีดจำกัดบน ผลก็คือ จึงไม่มีขอบบนไปด้วย เนี่ยอันเนี้ยจึงไม่มีขอบบนไปด้วย นะครับไม่ใช่เอา หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดห้า มาบวกสิบเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดห้า นะครับไม่ใช่นะครับ เมื่อกี้ครูลบออกไปแล้วนะครับเออ ตอนทำครูก็เผลอไป นะ <laughs> บวกไปเรื่อยอ่ะโอเคสรุปชั้นนี้เป็นชั้นที่ไม่มีขอบบนนะครับ การที่มันไม่มีขอบบนผลคืออะไร ตอนหาจุดกึ่งกลางชั้นอ่ะเด็กๆต้องเอาขอบเฉลี่ยกับขอบใช่ป่ะ เอานี่บวกนี่แล้วหารสองใช่ไหม หรือไม่ก็เอาตัวนี้บวกตัวนี้แล้วหารสองก็จะได้จุดกึ่งกลางชั้นใช่ป่ะ แต่เด็กๆมาดูปัญหาของชั้นนี้ดิ เนี่ย เลขตรงนี้ไม่มี เลขตรงนี้ไม่มี ขอบบนตรงนี้ไม่มี มันก็เลยไม่สามารถหาจุดกึ่งกลางชั้นได้ครับสำหรับชั้นเนี้ยเพราะจุดกึ่งกลางชั้นนั้นเด็กๆต้องเอาเลขตรงนี้กับเลขตรงนี้มาเฉลี่ยกันใช่ไหมครับเพื่อหาตรงกลางหรือว่าเอาขีดจำกัดล่างเฉลี่ยกับขีดจำกัดบนแต่เนื่องจากมันไม่มีขีดจำกัดบนไงครับ ดังนั้นชั้นนี้จึงเป็นชั้นที่หาจุดกึ่งกลางชั้นไม่ได้ จุดกึ่งกลางชั้นของชั้นนี้ไม่มีครับ สับสนไหมครับ จุดกึ่งกลางชั้นเดี๋ยวมันจะเป็นตัวแทน เป็นจะเป็นมันจะทำหน้าที่เหมือนกับเป็นตัวแทนของชั้น แล้วเอาไปคิดค่าเฉลี่ยอะไรพวกนี้ นะครับ ดังนั้นอันตรภาคชั้นแบบเปิดพวกนี้มันจะเจอปัญหาเลยว่ามันจะคิดค่าเฉลี่ยเลขคณิตไม่ได้ เนี่ยเพราะปัญหาคือแบบนี้แหละ การที่มันขาด ขีดจำกัดบน หรือขาดขีดจำกัดล่างไปนะมันก็จะทำให้มันขาดขอบบนหรือว่าขาดขอบล่างไปด้วย ผลที่สืบเนื่องตามมาก็คือมันจะหาจุดกึ่งกลางชั้นไม่ได้ พอมันหาจุดกึ่งกลางชั้นไม่ได้มันก็จะไม่มีตัวแทนที่จะไปทำหน้าที่เป็นตัวเลขที่ใช้แทนค่า ของชั้นนั้น ในการจะคิดค่าเฉลี่ย เพราะฉะนั้นไอ้ประเภทนี้ คิดค่าเฉลี่ยไม่ได้ เอาล่ะมาดูเรื่องความถี่สะสมครับ เนี่ยจากตารางเนี่ย ได้หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเนี่ยมีอยู่ยี่สิบสองคน ได้หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทมีสิบหกคนเนี่ยเราก็ใส่มาเรื่อยๆใช่ไหม สิบ สิบ เจ็ด ห้าอ่า สิบ สิบ เจ็ด ห้า รวมทั้งหมด ผลรวมความถี่เอาพวกนี้มารวมกันปุ๊บได้เจ็ดสิบ นั่นมันก็แสดงว่าจำนวนคนงานมีทั้งหมดเจ็ดสิบคน ผลรวมความถี่ก็เท่ากับจำนวนของข้อมูลทั้งหมดใช่ไหม ในที่นี้ก็คือจำนวนคนงานนั่นเอง จำนวนคนงานก็จะมีเจ็ดสิบคนเนี่ย ผลรวมความถี่ตอนนี้จะเท่ากับจำนวนคนงานทั้งหมด ความถี่สะสมล่ะความถี่สะสม เมื่อสิ้นสุดชั้นแรกก็กล่าวถึงไปแล้วยี่สิบสองคน ชั้นที่สองมาอีกสิบหก เพราะฉะนั้นความถี่สะสมของชั้นที่สองก็คือยี่สิบสองบวกสิบหกก็เป็นสามสิบแปด ดังนั้นสังเกตไหมครับจะความถี่สะสมของชั้นไหนก็แล้วแต่ มันจะคิดจากความถี่สะสมของชั้นก่อนหน้า รวมกับความถี่ของชั้นของมันเอง ความถี่สะสมของชั้นไหนก็แล้วแต่ มันจะเอาความถี่สะสมของชั้นก่อนหน้ารวมรวมกับความถี่ของชั้นที่มัน ของชั้นของมันเองอะ เพราะความถี่สะสมของชั้นก่อนหน้านั้นจะเป็นการรวมความถี่ของชั้นก่อนหน้า ทุกๆชั้นมาให้แล้ว นะครับ งั้นเราอาจจะลองเขียนเป็นสมการเล่นๆเนาะ บอกว่าความถี่สะสมของชั้นที่แปดสมมุติเล่นๆมันจะคิดได้จากอะไร ความถี่สะสมของชั้นที่แปด ก็จะคิดจาก เอาความถี่สะสมของชั้นก่อนหน้า ความถี่สะสมของชั้นที่ เจ็ด ไปบวกรวมกับชั้นที่แปดมีอีกเท่าไหร่ไปบวกกับความถี่ชั้นที่แปด ไหนเอาใหม่สิ งั้นความถี่สะสมของชั้นที่ n ความถี่สะสมของชั้นที่ n จะเขียนได้ว่ายังไง ของชั้นที่ k แล้วกันอ่ะของชั้นที่ k ความถี่สะสมของชั้นที่ k จะเท่ากับอะไร ต้องเอาความถี่สะสมของชั้นก่อนหน้าใช่ไหม ความถี่สะสมของชั้นที่ k ลบหนึ่ง แล้วไปบวกกับ ความถี่ของชั้นที่ k เอง อ่ะตรงนี้มีอะไรสับสนปะครับ เนี่ยยกตัวอย่าง เนี่ยความถี่สะสมของชั้นเนี้ยที่ได้หกสิบห้าเนี่ยก็เกิดมาจากความถี่สะสมของชั้นก่อนหน้าคือห้าสิบแปด ไปบวกกับความถี่ของชั้นของมันเองอีกเจ็ด ห้าสิบแปดบวกอีกเจ็ดก็เลยได้หกสิบห้า นะ และเมื่อเรารวมความถี่สะสมมาจนถึงชั้นสุดท้าย ความถี่สะสมของชั้นสุดท้ายต้องเท่ากับผลรวมความถี่ เนี่ยต้องเท่ากัน นะแล้วมันก็จะบอกถึงจำนวนของคนงานทั้งหมดนะครับ เขาบอกว่าให้หาขอบล่างและขอบบนของชั้นหนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบเก้า เอาละครับ ขอบนะ ขอบล่างก่อนหนึ่งร้อยสามสิบกับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าต่อกันที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดห้าใช่ไหม ในขณะที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้ากับหนึ่งร้อยสี่สิบก็จะต่อกันที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดห้าเพราะฉะนั้นนี่คือขอบล่างของมันและนี่คือขอบบนของมัน นะครับเนี่ยก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดห้า นะครับถึง หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดห้า นะครับขอบล่างคือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดห้า ขอบบนคือ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดห้า โอเค งงๆอะไรไหม อันตรภาคชั้นใดเป็นอันตรภาคชั้นแบบเปิด นี่ก็ชั้นนี้เนาะ ตั้งแต่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบขึ้นไป นะ อันตรภาคชั้นแบบปิดคือ อันตรภาคชั้นที่มี ทั้ง ขีดจำกัดบนขีดจำกัดล่าง ซึ่งจะทำให้มันมีขอบบนกับขอบล่าง แต่อันตรภาคชั้นแบบเปิดก็คือ อันตรภาคชั้น ที่ขาด ขีดจำกัดอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่ขาดขีดจำกัดบางอย่างไป ทำให้มันก็จะขาดขอบบางอย่างไปด้วย นะ นะครับอันตรภาคชั้นแบบเปิดนะครับมันจะมีผลทำให้ คิดค่าเฉลี่ยเลขคณิตไม่ได้ คิดพิสัยไม่ได้คิดค่ากึ่งกลางพิสัยไม่ได้เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวดูที่สูตรของมันจะเข้าใจ นะครับแต่ตรงนี้ สรุปไว้ให้ฟังก่อน นะครับ นะ พวกที่มีอันตรภาคชั้นแบบเปิดไปปนอยู่อย่างเงี้ยมันจะคำนวณสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ได้ แต่มันยังคงหามัธยฐานยังคงหาฐานนิยมได้อยู่ โอเคนะ อืม เดี๋ยวพอไปดูที่ตัวสูตรก็จะเข้าใจครับ